คนเยอะมากนะครับ คนเยอะมากเลย เขามีรถรับส่งนะครับ เดี๋ยวเรามารอรถตรงนี้นะฮะรถทางวัดนะครับ จะมารับเราเข้าไปนะครับผมเดี๋ยวเรารอสักครู่นะครับ รถมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ
ที่ไหนได้
ของขายเยอะมากนะครับ ของกินก็มีนะครับ เยอะเลยนะครับผม
นะครับดอกไม้ธูปเทียนผ้าไตรนะครับ
เราก็เดินดูให้ทั่วนะครับ เราก็เดินไหว้พระตามจุดนะครับ มันจะเป็น จุดที่ให้เราไหว้พระนะครับที่นี่นะครับผม เราก็มาด้านในนะครับ ข้างในสวยมากแล้วมีความเก่าแก่นะครับ แล้วก็หลวงพ่อก็สวยมากนะครับ เราไปกันต่อครับ เราเดินเข้ามาข้างในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รอยพระพุทธบาทนะครับ เราก็จะมาทำบุญกันก่อนนะครับ นี่นะครับสวยทุกด้านนะฮะ นี่ครับ มือที่มารูปนะครับ มีความเก่าแก่และก็สวยงามนะครับ
เดินไปไหว้หลวงปู่กันนะครับไป คนเยอะมากครับ เราไปกันต่อนะครับผม เยอะจริงๆมาเลยนะครับ เก่ามากนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับไป เลย สวยมากเลยครับ ครับ ข้างหลังก็จะมียันนะครับ มีพระพุทธรูปต่างๆนะครับ เราจะเดินทะลุเลยนะครับ ทะลุแล้วครับ สวยมากเลย ทุกอย่างก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบกดติดตามกด Subscribe นะครับขอบคุณมากครับ